สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการข่าว 7 มิติกับผมตินวัฒน์คหาวงศ์ในเทปพิเศษค่ำคืนพิเศษในวันนี้นะครับ เมื่อเข้าสู่ช่วงเดือนกันยายนของทุกปี ซึ่งเป็นช่วงสิ้นปีงบประมาณ ข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐหลายๆท่านก็เตรียมตัวที่จะเกษียณอายุราชการ กลับไปเป็นประชาชนเต็มขั้นอีกครั้งหนึ่ง สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่7จังหวัดอุบลราชธานีเองก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่มีผู้เกษียณอายุราชการหลายท่านในปีนี้ พวกเขาจะมีชีวิตการทำงาน มีการเตรียมพร้อมกับชีวิตหลังเกษียณเป็นอย่างไรบ้าง คุณฉัตรพงศ์ศรีสูงเนินมีรายงานเรื่องนี้ครับ
ครับสวัสดีครับคุณตินวัฒน์ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 7.2 จังหวัดมุกดาหาร ปีนี้นะครับที่นี่จะมีผู้เกษียณอายุราชการ จำนวน 3 ท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในว่า 3 ท่านนั้นเป็นใคร แล้วก็มีประวัติการทำงานอย่างไรบ้าง เราจะเข้าไปพูดคุยกับ 3 ท่านข้างในตอนนี้ครับ เชิญครับ สวัสดีครับทั้ง 3 ท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านที่ 1 ก็คือคุณ สุนันท์พึงผลนะครับ แล้วก็คุณบุญนาควงศานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งท่านคุณโกมินนามาศนะครับ เริ่มทำงาน ราชการตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ เราเริ่มที่คุณสุนันท์ครับ
ปีพ.ศ. 2520 บรรจุเป็นลูกจ้างประจำ ในตำแหน่งพนักงานเยี่ยมบ้าน ก็งานที่ปฏิบัติก็ ค้นหาผู้ป่วย โดยการเจาะเลือดและก็เยี่ยมประสานงาน ก็มาเปลี่ยนโครงสร้างงานใหม่มาขึ้นกับสคร.7 และก็งานที่ปฏิบัติก็เป็นงานควบคุมโรคเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออก และก็ดูเครื่องพ่น
ครับออกปฏิบัติงาน เจ้าพนักงานเยี่ยมบ้านครับ อยู่มา 5-6 ปีบรรจุเป็นลูกจ้าง ประจำแล้วก็ บรรจุเป็น หัวหน้าหมู่พ่นเคมี ปี 24ครับ
รับราชการเป็นลูกจ้างรายเดือนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2526 ที่ส่วนมาเรียที่ 8 อำนาจเจริญทำหน้าที่พนักงานเยี่ยมบ้านเยี่ยมประสานงาน แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ส่วนมาเรียที่ 9 เลิงนกทา แล้วก็ขอย้ายกลับไปช่วยราชการที่สาธารณสุขอำเภอเลิงนกทารับหน้าที่ งานควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลง
แล้วในส่วนของการปฏิบัติราชการเนี่ยทุกท่านมีความประทับใจแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในงานด้านไหนกันบ้างครับเริ่มจากคุณสุนันท์เลยครับ
ครับมีความประทับใจก็ได้พบปะกับ ประชาชน และก็ได้รักษาตอนนั้นเป็นงานมาลาเรียเนาะ ประทับใจมากที่เขาหายจากโรคไข้มาลาเรียแล้วเขาก็ยกยอเรา
มันสนุกมากครับที่ พวกเราได้ไปเยี่ยมเยียมพวกประชาชน แล้วออกไปพ่นยาตามทุ่งไร่ทุ่งนามันสนุกมากครับ
ก็มีความภูมิใจมากที่ได้ทำงานนี้มาตั้งแต่รุ่น ไข้มาเรียระบาด อยู่ที่อำเภอเสนาง
ท่านมีแต่ละท่านเนี่ยมีโครงการในการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้างได้วางแผนอะไรยังไงกับชีวิตของเราหลังเส้นทาง60นี้บ้างครับ
ครับ หลัง60นี่ก็จะไปประกอบ อาชีพ ส่วนตัวแล้วก็อยู่กับครอบครัวดูแลลูกหลาน แล้วก็ ไปเยี่ยมลูกตรงนั้นตรงนี้นะ
ทำไร่ทำนาสวนยางกับลูกกับเต้าไป เล็กๆน้อยๆแหละครับสบายๆไปครับผม
ผม ก็จะประกอบอาชีพส่วนตัวทำไร่ทำนานี่แหละครับและก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ที่ทุ่งนา
ผมอยากให้ทุกท่านแต่ละท่านนะครับฝากแนวคิดให้กับรุ่นน้องๆที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่
ขอให้ทำงานอย่างซื่อสัตย์ และก็ให้รู้รักสามัคคี งานเราถึงจะบรรลุ วัตถุประสงค์
มีความอดทนมีความ ภูมิใจนำเฮ็ดงมเฮ็ดงานเฮาอันนี้มันพ้น คือพวกอ้ายพวกชายครับผม
มีความ สุจริต ขยันอดทน ทำงานตามหน้าที่ มีงานที่ทางศูนย์อยากให้ช่วยเราก็ช่วยไม่ใช่ จะทำงานเฉพาะหน้าที่ของเรานะครับ
และนี่ก็คือผู้เกษียณอายุราชการปีงบประมาณ 2558 ซึ่งอยู่ที่ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 7.2 จังหวัดมุกดาหารนะครับตอนนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่านมากนะครับที่มาพบปะพูดคุยกันขอบคุณครับ นิคมอำนาจเจริญเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานในปีนี้จะมีผู้เกษียณอายุราชการอีกหนึ่งท่านตามมาเลยครับ ตอนนี้ครับผมก็อยู่กับคุณสมาน ธรรมชอบซึ่งเป็นผู้เกษียณอายุราชการในปีนี้สวัสดีครับ
ครับ
เริ่มต้นเข้ามารับราชการตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ผมทำงานอยู่ที่สถานีอนามัยปี 2520 ถึงปี 2525 ก็ย้ายจากสถานีอนามัยไปอยู่ที่ โรงพยาบาลยางชุมน้อย ทำงานอยู่โรงพยาบาลยางชุมน้อย 2 ปีกว่าๆขอโอนครับ ผมมาอยู่ที่กรมควบคุมโรค
แล้วชีวิตหลัง 60 ปีที่เราจะเกษียณอายุราชการเราจะไปทำอะไรต่อครับ
หลังจากนั้นผมคิดว่าก็คงจะเป็นทำธุรกิจส่วนตัวทำมาค้าขาย
มีโครงการที่จะทำธุรกิจส่วนตัว
ครับ
หลักในการปฏิบัติหน้าที่
ซื่อสัตย์สุจริตครับซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรมตั้งใจทำงานเสียสละเพื่อส่วนรวมครับ
เกี่ยวกับราชการ และนี่ก็คือทั้งหมดจากรายงานภาคสนามของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่7อุบลราชธานีผมฉัตรพงศ์ศรีสุเนินรายงาน
ขอบคุณคุณฉัตรพงศ์ครับ ผู้บริหารหน่วยงานของกรมควบคุมโรค และหลายท่านก็มีความใกล้ชิดเคยทำงานร่วมกับท่านผู้เกษียณอายุราชการเหล่านี้มา ท่านจะมีข้อคิด ข้อระลึกถึงท่านเหล่านี้อย่างไรเรามีบทสัมภาษณ์ของท่านครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่ร่วมงานกันนะครับและทำงานช่วยกับสคร.7เราแล้วก็ทำให้ประชาชนได้มีสุขภาพที่ดีนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับแทนประชาชนด้วยนะครับแล้วก็คิดว่า ทางเดินในหลังจากที่เกษียณราชการแล้วนะครับก็คงให้พี่ๆทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับความเจริญแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ ช่วยพวกเรานะครับสคร.7ทำงานเพื่อสุขภาพเพื่อประชาชนต่อไปนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ดีใจด้วยค่ะที่ท่านได้เกษียณอายุราชการ ตัวดิฉันเองก็ปีหน้าก็คงจะตามท่านไป นะ เราก็คงจะได้ดูแล ตัวเราเองด้วย นะคะ ดูแล ครอบครัวด้วย ลูกหลานด้วย และอะไรที่เราชอบเรารัก เราก็จะได้ทำ และเผื่อว่าท่านมีอะไรที่จะให้ ทางน้องๆที่ทำงานได้ไปช่วยเหลือ ก็ขอให้บอก เราก็อย่าลืมออกกำลังกายนะคะ มีโอกาสก็ไป วัดไปวาให้จิตใจเบิกบานแจ่มใส ก็ขออวยพรให้ ผู้ที่เกษียณ ทั้ง5ท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ คิดหวังสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แล้วเราค่อยเจอกันอีกทีค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้เกษียณอายุราชการอีกท่านหนึ่งที่เป็นที่รักที่เคารพของ เจ้าหน้าที่ของสคร.7 แล้วก็เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการทำงานของสคร.7 อีกท่านหนึ่งนะครับ คือ ท่านรองตั้นนะครับ รองกาญจนพันธ์สมหอม รองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่7 จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้อยู่ในห้องส่งกับผมแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านรองครับ ก่อนอื่นต้องขอถามก่อนเลยว่าชีวิตการทำงานเริ่มต้นมาจากตรงไหน
ก็ ปี 2518 ค่ะ ทำงานที่โรงพยาบาลบำราศ2 ปี ก็คือใช้ทุน
ได้ทุนของบำราศไปเรียน
ค่ะได้ทุนของบำราศค่ะ พอปี 21 ก็ย้าย กลับมาที่ บ้านเกิดเนาะก็คือที่อุบลศูนย์วัณโรคที่ 5 จังหวัดอุบลราชธานี แล้วหลังจากนั้นก็อยู่สครมาตลอด
ครับ
40 ปีเต็มของการทำงาน
40 ปี ครับ แล้วความประทับใจที่มีต่อบทบาทหน้าที่การทำงานที่กรมควบคุมโรค คุณแม่ประทับใจเรื่องอะไรมากที่สุด
ก็ จะ แต่ละกลุ่มก็เหมือนกับให้ ประสบการณ์ ให้องค์ความรู้เยอะแยะเนาะเวลาที่เราทำงานเนี่ยส่วนใหญ่เราจะลงในหมู่บ้าน ซึ่งเราได้ไปสัมผัส ชีวิตจริง แต่ก่อนนี้ เหนื่อยนะ เหนื่อยกายแต่ว่ามันก็สบายใจ
ครับ สนุก สนุกกับการทำงาน
สบายใจสนุกกับการทำงาน
แล้ว คุณแม่ได้มีการวางแผนชีวิตว่าหลังเกษียณนี้จะ ทำอะไรบ้าง
ก็ไปดูลูกบ้าง อยู่ที่ บ้านตัวเองบ้าง แล้วก็ไปกับเพื่อนๆบ้าง เนาะ
ครับ
เพราะว่าเราก็ ที่จริงเพื่อนก็เยอะ เพื่อนเที่ยวก็มี
มีไปเที่ยว
เพื่อนเข้าวัดก็มี
<laughs> ก็อยากให้คุณแม่ฝากอะไร ข้อคิดถึงน้องๆที่กำลัง ปฏิบัติหน้าที่อยู่
บุคลากรสาธารณสุขเราก็ควรจะเป็นตัวอย่างที่ดี
ให้เป็นแบบอย่างที่ดี
ค่ะ ให้กับ ประชาชนด้วย และที่สำคัญเราก็ต้องมีการ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ งานที่ตัวเองรับผิดชอบก็คือก็ทำอย่างเต็มที่ แต่บางครั้ง เราก็ต้องมองงานอื่นด้วย มันก็จะเหมือนว่าเรา จะได้เรียนรู้แล้วก็จะได้มีประสบการณ์ด้วย
มีการทำงานด้านอื่นๆด้วย
ใช่ไม่ใช่ว่าจะเก่งเฉพาะด้านอย่างเดียว
ครับก่อนจากกันในค่ำคืนนี้ เราจะทิ้งท้ายกันด้วยภาพความประทับใจความรู้สึกดีๆที่พี่น้องชาวสคร.7มีให้กับท่านผู้เกษียณอายุราชการในปีนี้นะครับ เราทิ้งท้ายกันด้วยเพลงเพลงนี้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีครับ
หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า ร้อยรัดดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่
สัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักที่ตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วครั้งหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
หากแผ่นดิน ไม่ฟังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า ร้อยรัดดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา